สวัสดีทุกคนกันด้วยครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวโจลีกันนะครับผมจะเอ่อตัวโจลีนะครับผมผมก็เพิ่งเจอในตู้นะครับผมอ่าซึ่งผมยังไม่เคยไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ดิไม่เคยไปเล่นเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับมันจะอดหรือไม่นะครับผม อ่ะ โอเคเปิดมาก็เดี๋ยวนะผมเราก็วางบูม่างก่อนนะครับผมอ่า ทำนี้สักพักเดี๋ยวเราจะมาวางโจลีได้เลยนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้เราก็มีเงินวางโจลีแล้วครับโจลีมันจะตีแบบโอ้ เอล อี โซโคเหรอโอเคเราจะลองมันนะครับ อ่าผมจะว่าบริเวณนี้นะครับผมอ่าเปิดเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูแล้วจะเป็นยังไงครับ เอ้ยขายขายขายเซสเกตขาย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 เกะขายคาราเกะขายคาราเกะก่อน
จื้อจื้อขาย ขาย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  มาเอาโรลี
โอเคนะครับผม อ่าเราจะดูรูปแบบการโจมตีของมันกันนะครับผม รูปแบบการโจมตีของมันก็ มันเข้าวง มันเป็นแบบแต่ไปทำอะไรสักอย่างคือผมไม่ได้ดูโจโจ้นะฮะก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับแต่ ได้ base นะครับ base แบบเริ่มต้นมาเลยแบบไม่ได้ใส่ orb แล้วอ่าผมเผลอใส่บูไอไปด้วยก็ เออผมผมกัน ผมใส่บูไอลืมถอด orb นะเออก็ damage อยู่ที่สองพันสองนะครับวงก็อยู่ที่ประมาณสามสิบแปดได้โดยประมาณนะครับผมอ่า ซึ่งนะครับก็ถามว่าดีไหมเริ่มต้นผมว่ามันก็เป็นตัวเปิดที่เข้าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่แน่นอนครับมันต้องวัดอยู่กับที่เอ่อ damage หลังฟังนะครับผม ครับขั้นต่อไปนะครับผมขั้นต่อไปใช้เงินเจ็ดร้อยนะครับ damage เพิ่มมาหนึ่งสองสองสองอ่ะหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสองนะครับซึ่งไดรี่ damage ก็สองพันสี่ร้อยยี่สิบสองนะครับระยะก็สี่แปดนะถามว่าระยะไกลไหมผมก็ก็ไกลนะ แต่แค่มันในนั้นมันเท่าไหร่นะมัน มันตีค่อนข้างช้านะแล้วก็ damage มันค่อนข้างเบาอยู่นะตอนนี้นะฮะคือผมไม่ทราบนะว่ามันจะโหดมันโหดไหมนะแต่คือนี่เอามาลองมารีวิวดูนะฮะ แล้วขั้นที่สองนะครับตอนนี้ damage สามพันเก้าร้อยยี่สิบสองแล้วตอนนี้เรา up มาจนขั้นสองนะครับ damage ก็เพิ่มมาสมพอสมควรเลยนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอัพบูมาฟังกันต่อนะครับผม เคสข้อต่อไปนะครับเป็นการเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะครับเป็น Ghost Punch นะครับผมโดยรูปแบบการโจมตี Ghost Punch เป็นยังไงก็ผมก็ยังไม่ทราบนะลองดูนะครับ ตอนนี้ damage ก็หกพันเก้าร้อยยี่สิบสองนะครับผมระยะก็หกสิบแปดนะครับผม damage ไม่ใช่ damage เอ่อวิธีการโจมตีก็แปดสิบครับก็ได้อยู่มั้งนะ คือวงก็โอเคแหละเออ มันจะมีประมาณกี่ขั้นได้มีห้าขั้นได้นะสำหรับผมนะเออที่ผมเห็น เห็นไหม ช่วงนี้ยังชิวอยู่นะ เดี๋ยวผมมารีบอัพก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะชิปไก่เอานะคือผมก็สงสัยเหมือนกันแล้วมันไม่คิดจะเปลี่ยนแบบ ถ้าการโจมตีอะไรคือมันค่อนข้างง่อยนะสำหรับผมนะ โจลีนนะ
กินเลยไหมข้าวเหนียวหมูปิ้ง
โอเคครับเมื่อกี้มีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ เพิ่มจะมาจะเอาขั้นต่อไปนะครับใช้เงินนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับผม อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผมได้เบตอนนี้ก็หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแล้วนะครับผมก็ ใช้ได้เลยนะครับผม แค่นะมันใช้ เอส พี เอ ค่อนข้างเยอะนะครับผมสำหรับผมมันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะแต่ว่าสำหรับมือใหม่นะครับแนะนำไหมก็แนะนำลองไปใช้ดูนะครับค่อนข้างโอเคนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็รอเงินนะครับ โอเคครับขั้นต่อไปนะครับ เปลี่ยนท่านะครับ ใช้เงิน ห้าพัน นะครับผม แล้วก็บวก damage เจ็ดพัน แล้วก็บวกระยะอีก ห้าจุดห้า นะครับ เอาไปเลย ก็จะเป็นท่าอะไรอะ Sting Rush คืออะไรครับ เดี๋ยวผมลองกดดูนะ อ่ะ มันเป็น skill ด้วยนะทุกคน ลองกดดู หนึ่งสองสาม เหมือนแบบ ยังไงอะ ยังไงแบบเขาเรียก มันเป็น skill แบบ แบบจุกจิกจุกจิกอะมันใหญ่อะ แต่ไม่รู้มันทำอะไรได้ไอ้ skill ใหญ่นะ แล้วก็ reload โคตรเร็วนะ เออ เร็วอย่างเร็วเลยนะครับ อ่าฮะ โห เร็วแบบเร็วมากนะครับ เร็ว เร็วชิบหายเลย เรากดอีกแล้วสาม สอง หนึ่ง โป๊ะ เฮ้ย ยัดเท่ มันได้นะทุกคน เฮ้ยยัดเท่ทุกคน คือไม่ว่า skill โคตรเร็วเลยนะ แบบเร็วมากๆเลยนะครับ โอเค โอเค เราเดี๋ยวเราจะลองดูนะมันตีกับ มันสามารถตีตัวแอร์ได้ไหมครับผม อ่า เรามาดูกันนะครับผม อ่า เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ รอตัวแอร์เข้าวงมาก่อนนะ อ่า ผมจะขายโจลีนะครับ เอาวางไว้ตรง นี้นะ เดี๋ยววางกันไว้ตรงนี้ก่อน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำอัพให้แตนเลยนะตรงนี้ เรากด Steam Plus ดู เฮ้ย เอาตัวแอร์ด้วยเย้ที่ โอเคถือว่าก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมอ่าแล้วเราจะเซลฟี่คู่กับน้องโจลีหน่อยดีกว่าไหมมาเข้ากันดีกว่านะ ซึ่งนะถามว่าเหมาะสำหรับโอลิฟิมันก็ไม่รู้แต่มือใหม่นี่แนะนำนะ skill ไม่รีอย่างเร็วอ่ะเออดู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  อ่าปุ๊บกดปุ๊บแตกอือหือแตกปุ๊บแตกปุ๊บดูดูดูนะ ดูดูความเร็วในการรีมันรีแบบโอ้เร็วเร็วว่านะทุกคน คือแบบว่าแนะนำไหมมือใหม่ก็แนะนำนะครับผมส่วนผมยังลอง buff เออวินดูนะครับผมถ้าเป็น buff เออวินจะเท่าไหร่ไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวนะผม เรือเรา buff ให้มัน buff แถวนะจะได้รวดเร็วนะจะได้ไม่ต้องงอ buff อะไรอีกนะ นะอ่า buff เออวินไปเลยนะ โป๊ะ โป๊ะครับผมอ่ะ และบิดที่ได้ก็คือห้าหมื่นได้ได้อยู่นะได้อยู่นะมาเล่นไปแล้วก็กด skill ปุ๊บ เสร็จ skill เสร็จแล้วเร็วจัดนะ มันอยู่ประมาณนี้เออประมาณนี้ประมาณนี้อ่า โอเคครับก็ว่านะสำหรับโจลีนถามว่าดีไหมก็สำหรับมือใหม่ก็โอเคนะครับตอนนี้ครับขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวตัวใหม่มาผมจะพยายามเอามารีวิวให้ได้นะครับไว้เจอกันที่หน้าบายเย้